ป้าเดี๋ยวสอนท่าบริหารหัวเข่านะกลับไปทำเลยนะเพราะว่าตัวหัวเข่าตรงเนี้ย ด้านในเนี่ย มันไม่ค่อยมีกำลัง นะมันมันจัดกระดูกไปแล้วมันก็ต้องบริหารไม่งั้นเดินขาโก่งเหมือนเดินเหมือนนกเพนกวินนะ
ใช่ค่ะ
ใช้หมอนแข็งๆอย่างนี้นะเนี่ย ที่ว่าจะไปซื้อก็ไปซื้อเองก็แล้วกันนะข้างนอกแข็งๆนะ ใส่เข้าไปใต้ขาอย่างเงี้ยสองข้างเลย ยกขานู่นด้วย อย่างนี้นะอืม ทำไม่ยากให้มีหมอนแข็งๆเนี่ยเรากระดก กระดกปลายเท้าขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็เหยียดขากดใส่หมอนเลยเอาขาเรากดใส่หมอนยกก้นนิดนึง เดี๋ยวอ่ากระดกไว้นะแล้วก็นับค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาลง อย่างเงี้ยมันจะตึงหน้าขานะ ลองใหม่นะกระดกปลายเท้าด้วยอ่าแล้วก็ กดใส่หมอนอย่างเงี้ยแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอาลงสองแล้วทำอย่างเงี้ยสิบครั้งอ่าลองดูอย่างนี้นะ เนี่ยลองทำตามได้เลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาลง สามแล้วเอาสักห้าทีดิ อย่างนี้อืมอย่างเงี้ยให้กดมันจะตึงตรงนี้ นะเนี่ย ทำได้นะเช้ากับวันเย็นเลยมันจะได้มีกำลังเอาลง
อืมค่ะ
เอาลงนะ ถ้าต่อไปนะสมมติทำนี้สิบครั้งนะถ้าต่อไปเราก็เอาหมอนออกงอขาขึ้นมาอย่างนี้ไม่ยากงอขึ้นมาเลยเนี่ยอย่างนี้ตั้งขาไว้ วางไว้วางไว้อย่างนี้ตั้งขาไว้นะแล้วเราก็กล้ามเนื้อด้านในเนี่ยมันไม่มีกำลังเราก็มันหนีบหนีบหมอน อย่างนี้เพื่อเราก็เก่งฝึกกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อในการหนีบขาไว้หนีบไว้มากๆนะ กระดกปลายเท้าขึ้น นะอย่างนี้นะหนีบไว้เลยนะแล้วเราก็ลองยกก้นขึ้นอย่างนี้ เนี่ยค้างไว้เหมือนกันนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาลงเอาลงเหมือนกันอันนี้ลงด้วยอ่าอย่างเงี้ยแต่อันนี้อันนี้หนีบไว้ตลอดไม่ต้องเอาลง นะ ทำไมอ่าอย่างเงี้ย นับค้างไว้เหมือนกันอันนี้ครั้งที่สอง อันนี้ก็เหมือนกันทำสิบครั้งเป็นท่าที่สองก็คือยกหนีบเงี้ยสิบครั้งอ่ะอีกสักทีหนึ่ง อย่างนี้ นะ อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาหมอนออกท่าที่สามไม่ยากนะเอาหมอนออกเลยเราก็งอขาขึ้นมาเอามือมาดึงเข่าไว้ จับไว้อย่างนี้ จับใต้ขาอย่างนี้นะคราวนี้เราจะให้ขามันไม่ให้มันกับพังผืดไม่ไม่นั่น ก็ปั่นจักรยานอย่างนี้จักรยานอากาศ ถีบจักรยานอากาศ
อ๋ออย่างนี้
เอออย่างเงี้ยอย่าให้ขามันชนกันเพราะเราจะจัดกระดูกขาด้วยใช่อ่า เนี่ยก็ประมาณปั่นสักประมาณยี่สิบรอบก็ได้นะ ให้ให้มัน ไม่ไม่ชนกัน อืม อืมเห็นไหมไม่ยากสามท่าไม่ยากอ่ะเสร็จแล้วเราก็ ตะแคงตัวลุกขึ้นดิลองลุกขึ้นเช็คดูซิว่าเดินดูซิว่ามันเป็นยังไง ลงขาข้างเตียง นะเดินดูซิเดินได้ไหม มันเป็นยังไง เดินได้ไหมเป็นเพนกวินไหม ดีไหม มันเป็นยังไง ยังงงอยู่ ฮะมันมันเป็นยังไง
อ๋อตอนนี้ เจ็บใต้ใต้เข่าเนี่ยค่ะ
เจ็บนิดนึง มันคลายลงไหม
ก็คลายคลายค่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันจะ
อืม
เวลา เวลาเดินนี่มันจะเจ็บตรงใต้
อืมใช่มันมันจะขบกันอยู่อันเนี้ยคือหมอนรองกระดูกมันขบกัน อืมเราก็ต้องไปทำให้มันบริหารเพราะมันเป็นครั้งแรก อืมโอเคนะ เดี๋ยวไปอีกห้องนึง